ละครสามีชั่วคืนค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ เชิญยูโรและพิ้งค์พลอยนะคะ ขึ้นรับรางวัลเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ Drama Awards of the Year ค่ะ
ครับต้องขอขอบคุณ Kazz Magazine นะครับ แล้วก็ละครเรื่องสามีชั่วคืนนะครับ ช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วก็ค่ายมงคลดีโปรดักชั่นนะครับ ที่ได้รางวัลนี้นะครับ ดีใจมาก ๆ ขอบคุณทุก ๆกำลังใจที่โหวตเข้ามา แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมละครสามีชั่วคืนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็อย่างที่ยูโรพูดนะคะ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เอ่อร่วมส่งกำลังใจให้เราได้รางวัลนี้ รางวัลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจหนึ่งค่ะที่ทำให้เรานะคะ จะตั้งใจทำงาน แล้วก็ขอบคุณยูโรด้วยนะคะ ที่เราได้ทำงานร่วมกัน ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ
ขอบคุณครับแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะฮะกับคุณยูโรนะครับแล้วก็คุณพิ้งค์พลอยครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะยินดีด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เอาละครับมาถึงรางวัลต่อไปนะครับรางวัล The Best Scene ครับ